สองเดือนแล้ว
แล้วอาการเป็นไง
ก็กระดูก ผิด
แขนก็ยังแบบเหมือนคล้ายๆใช้งาน
ผิดรูปเลย
อืม
ไม่ได้เต็มที่สะโพกก็ยังเดินแบบยัง
สะโพก
สูงไหม
ประมาณเกือบ ห้าเมตรนะครับ
ห้าเมตรโอ้โห
ครับ
โอเค
อ่ะ
เป็นไม่ได้
ไม่ทันแล้ว พอดีว่า
มันจะมีของมีเลือดหน่อย
มันถ่ายรูปมันออกสีชมพูชมพูเนาะ
ออกครับ
มันจะออก
ถ้าโดนแสงแล้วจะออกครับ
มันจะออกมาสีแบบ สีอะไร
สีส้ม
ส้มๆเข้มๆ
อืม
ไม่ได้เอาน้ำ
โอ้ดูในกล้องมันก็เริ่มออกแดงๆเนี่ย
ครับ ออกไหมครับ อืม แต่
พอได้แสงบ้าง ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ที่นี่นะนะ
ก็แบบ แดดแล้วมันจะลวดลายมันออกมาสวย
เยอะไหมครับ
อืม มันไม่เห็นเป็นแนวเป็นพื้นพื้นโลกเลย
<laughs>
<laughs> ผิวมันนะ
อืม อืมพอแดดพอแดดได้หน่อยนึงแป๊บเดียว มันออกออกส้มเลยนะครับ
อืม
อืม
ด้านในหรือว่าริมริม
มันจะอยู่ช่วงปากนะครับ
อ๋อ ตรงปากแล้วมันจะเป็นเป็นฝามันเออมันจะอะไรฝาปิดอะไรของมันอ่ะ
ไม่ใช่ครับมันอาจจะเป็นตรง กินไปสามคำตอนแรกแม่ผัดอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
จะทิ้งแล้ว แม่บอกเออเอาห่อไปกินมั่งเสียดายนะ
จะทิ้งคือ
คือที่ผัดไว้อะ
อ๋อยังกินไม่หมด
ยังไม่หมด
กะว่าจะทิ้ง
จะทิ้งฮะ
แล้วก็ผัดใหม่ไปให้เที่ยวอุ่น
อ่าอุ่นไป
เอาละ ชี้ตรงนี้ แต่ไม่อะไรชี้ละ ตอนนี้มีตัวไหมมองเห็นไหมตอนนี้
นี่ครับเนี่ย ยัง
อ่า หยิบมาดูเลยมา หยิบขึ้นมา
ตัวนี้อายุไม่เท่าไหร่นะ มันต้องต้องใหญ่ผมผมได้ใหญ่กว่านี้
อืม
ครับ อันนี้อายุสักปีสองปีแต่ตอนผมว่าตอนสามสี่ปีแล้วครับอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใช่เดี๋ยวดูดิได้อะไรอ่ะ ฮะ ยังไม่ได้เลย ก็พอดีให้ลุงแกไปหาที่คลองนะครับ คลองข้างบ้านหาหอยเชอรี่ ทีนี้แกก็ได้มาสักครึ่งถุงปุ๋ยนะครับ แกก็มาตั้งไว้กลางคืนก็ไม่ได้มาดูตอนเช้าก็แม่ก็ไปทำการ จะทำกับข้าวครับ แกก็ ทำแหละเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้วก็แม่เอาไปผัด นะฮะก็เอาไปกินที่ทำงาน ก็พอดีตักได้สักสองสามช้อนนะครับ ก็เจอ เม็ดอะไรที่มันติดติดฟันเคี้ยวแล้วก็เออ ผมก็เลยมาวางไว้แล้วก็กินข้าวต่อเสร็จแล้วถึงจะ มาลองมาดูแล้วก็ในนี้ผมก็เอาไปเด้งกับกระเบื้องมันก็ขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งเอ๊ะตอนนี้ผมก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้นึกว่าอะไรเนาะนึกว่าเป็นหินเป็นทรายไป ก็พอดีน้าแกบอกว่าเฮ้ยเป็นมุกหรือเปล่าฮะ ก็เลยเอาผมก็เลยเก็บไว้ก่อนเก็บใส่มือไว้แล้วก็ไป search ดูในโทรศัพท์ อ๋อพอเห็นเขาว่าเออทำไมเหมือนของเราเลยเงี้ยผมก็เลยถ่ายลงถ่ายรูปเลยก็เลย บอกกับแม่บอกกันว่าแต่ จะเป็นโชคของเราหรือเปล่าเนี่ยที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยครับ อันนี้ก็ก่อนหน้านั้นก็คือผมเกิดอุบัติเหตุ นะฮะ ตกจากที่สูงครับ ก็แขนหักผิดรูปสะโพกแตกนะฮะแล้วก็ ไปนอนโรงพยาบาลเก้าคืนผ่าตัดเสร็จก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านนี่นะก็ครบสองเดือนแล้วครับกำหนดครับ
เราได้ไป อธิษฐานอะไรยังไงที่ไหนบ้างไหม
ก็ผมไป แก้บนบอกบอกเจ้าที่เจ้าทาง ที่ศาลปู่ดำ
ครับ
ที่ที่ผมทำงานนะครับ
ครับ
บอกว่าขอให้ ลูกหายป่วย
อืม
แล้วก็ไม่ ไม่มีอาการทั้งอื่นมากกว่าที่เราเจ็บนี่ครับผมกลัวแรกกลัวภายในครับตกที่สูงก็เลย ขอแค่ว่าให้มีโชคมีลาภบ้างนะครับ ก็ได้ตัวนี้มา ก็ก็ดีใจเหมือนกันแหละครับ
หลังจากนั้นกี่วัน แล้วที่เราเจอเราคิดว่าเป็นเป็นมุกอะไรไหม
ไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเราก็นึกว่า เราไม่เคยได้ดูข่าวตัวนี้ไงผมก็คิดว่าเป็น ทรายอะไรนี่แหละครับเมื่อทรายก้อนเนี่ยที่มันติดอยู่ในเนื้อ
ครับ
หรือว่า แม่อาจจะ อยู่ในเจือปนอย่างอื่นไม่ใช่ในเนื้อหอยแต่นี่พอเราเคี้ยวไปปุ๊บมันดึงจากเนื้อหอยไงฮะ ก็เลยสังเกตเอ๊ะทำไมมันกลมอย่างนี้แล้วมันเวลามันส่องไปอะไรมันขึ้นเงาครับ
มีใครมาดูอย่างมายืนมีใครมาดูแล้วมายืนยันไหมยังหรือยังว่าเป็นมุกเมโลอะไรหรือเป็นมุกอะไร
ไม่มีนะครับยังครับ
ยังไม่ได้ให้ดู
ครับผม
อืม
ถ้าถ้ามีผู้รู้ ว่าตัวเนี้ยเป็นของแท้ของจริงนะฮะ ถือว่าราคาเท่าไหร่ก็ ติดต่อทางเบอร์ผมได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรนะฮะ
ครับ
ก็ตรวจสอบก่อนครับ